ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน สบายดีพ่อแม่ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายแก้วอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ยายแก้วมาป่าพื้นมาหาน้องภามีพี่น้องเอ้ย ค่อยค่ำยามแลงเลิกล่าเลิกการมา กับข้าวมาหาน้องภามีเขาจูดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ เจ้าของเขาจูดเบิดเลย เขากำลังไถ โอ้ เถอะงามแท้ๆ เสียดายพื้นเด้ น้องเพิ่นกำลังออกมาบ่หรือในใดนี่แหละ เบิ่งกันเด้อ คือสิแม่นคือสิแม่น พี่น้องเอ้ย เขาจูดถิ่มหมดแล้วผู้ ผู้อยากได้ก็อยากได้ ปกติเขาแหละเขาก็อยากเฮ็ดอยากสร้างผู้เขากำลังปรับ หน้าดินหน้าดอน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
งามงาม
สบายดี
สบายดีล่ะป้าโทรจะมาบุกช่ำค่ำแท้บาดนี่นะ
บ่ได้เห็นฮอดหน้าเนาะ
เออบ่เห็นฮอดหน้าบ่จื้อฮอดคนคันบ่จื้อเสียงปากแล้วแล้วกันโลด <laughs> เออแม่นบ่ช่องบ่นี่
คนกับอันนี้น่ะสีเดียวกัน โอ้ยนิดหนึ่งพุ่นแหละ
ป้าโท
เอาเมื่อในรถหนึ่ง
เออ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เออ สบายดีเบิ่งกว่าหาผู้
เลย
อ่าโตมาแต่เว้นพุ่นบ่
มาแต่เช้าพุ่น
เฮ็ดได้น้อบาดนี่
ผู้ไปไปนำเฮาอยู่ผู้
เออไป
หาก็ได้รถหนึ่งพี่น้องเอ้ย ผู้ชุดหนึ่ง
ไปจะเก็บช่อยก็เฮ็ดได้มันอัน
เพื่อนเจ้ามาแล้วป้าเอ้ย
อ่าโธ่ เปื้อนก็เปื้อนกว่ายังสิอาบน้ำอยู่
เฮาซีทนได้เลยได้เฮาน่ะ
อืม
ถ้าพี่น้องเอ้ยป้าพี่น้องว่าผู้เดียว
ป้าโธ่ <laughs> อืม
เก็บแล้วบะ
ดีได้นี่ยังว่าอันไผ่หมดหมดแล้วเฮายังย่างไปได้เนาะ
แล้ว
ป้าโธ่ ป้าจะสิพันผ้าเอาบ่น่ะ
ฮะ
จะพันผ้าเอาบ่
พันผ้าเอา
บ่ได้ถือเลื่อยถือวิชังซ้ำ
มันไวด้วยค่ะ
อืม
พันบ่ได้บ่พัน
อืม
สบายดีเด้อป้าแก้วเด้อ
สบายดีคือกัน
เด้อ
<laughs> จักป้าจักหลานบาดนี่ เบิ่งก่อนเด้อ อืม
ต้องบาพามีนี่ตั้งกล้องอย่างเดียว ตั้งใจเบิ่งพี่น้องเลย คือว่ามุมแมวยังวะ
อืม
เก็บเอาแบบชี้ได้เฮานะ
เออแม่นแหละ เอาแบบนี้แหละ
ข่าวบ่ต้องขอ
ผ้าอัดปากก็บ่ใช่แน่
ก็ใช่อันนี้เลย
ใส่ตัวนั้นตัง
เอาเท่าไหร่ จักห่อ สิแบกได้บ่ ปลูกมะเขือใส่นี่คือสิงามค่ะ
โอ้ยนั่นเนาะ
ปลูกเครื่องปลูกของฝังใส่ ตั้งไว้หั่นในกล้องยายแก้วกันนะ
เอาตัวใหญ่บ่ได้ก็เอาตัวน้อยเอาพี่น้องเอ้ย
ว้าไกลลีหลอย่างเบิดมือในฮอตซิโนผู้ใดนี่ฮะ
วนไปวนมาก็บ่อนเก่านี่แหละติ
เนาะ วนไปวนมาในฮอตซิโนผู้ใดพี่น้องเอ้ย ย่างลุกไปลุกมาอยู่แล้วแต่บ่มีเบิดมือเบิดเว้น ไปขับลาบ
ได้
ป้า
รถสีขาวผู้ใดน่ะ
ฮะ
รถสีขาวไผ
ของได้มาเขาอุตมะ
เออ
ตะละขั้ว ถ้าเป็นมีเครื่องนะพี่น้องเนาะมีแต่ข้าวเดียวขาด
แม่นแหละ
ถ้าบ่มีเฮาก็ได้นะ เนาะ <laughs> บ่มีค่อยก็พันได้
อืม
เราบ่ได้ยาก ตอนนี้ก็ขาดนะ
อ่าโธ่
จักหน่อยก็ขาด
อืม
ดิ้นไปดิ้นมา
ได้เด้ ทำมาตัดเอาตัวซื่อๆตัดเอาพวกนี้ตัวซื่อๆนี่นะ
ฮะ อ้ายบ่มีแฮง
ผักต้นใหญ่ๆนะพอตัด หน่อยมีแห้ง
แหน่มันก็งามเนาะ
ย่านเหยียบควบ
แม่ก็ป้า
ว้าเขาจูดตะโดนมาย่านเหยียบกับย่านไผมันยังหั่นนะ
บ่มีนะ งอนเบิดเลย ไปนะ แล้ว
นี่กกมันนี่มันใหม่ขาดแล้วผ้าแบกออกมา ปลายมัน
เอาไว้ไกลไปกล้องเห็นอยู่บ่
จังแล้ว
ตาดำอยู่บ่
เอาอีกบาทหนึ่งต้นถึงพ้นตัวนี้ออก
ดำกระดำ ทุกแสงหูแสงตาบนคนก็ได้ ไกลก็ดอก เสื้อเพิ่นได้สิเปื้อนเนาะป้า
เพื่อนขยามันคงยังสิฉักอยู่
เห็นอยู่บ่เฮานะ
ตั้งใช้ตาเว้นมืดตื้อๆอืม
แม่นบ่
กล่องพี่น้องเอ้ย
เรียกไปน้ำถ่ายคลิปไปน้ำ เนาะป้าเนาะ คนสู่ชีวิต
คนสู่ชีวิต คนสู่ชีวิตมันต้องแบบนี้
เดี๋ยวไปทำนี่ก่อน เกิบเฮา เอาเกิบก่อน <laughs>
<laughs> เกือบเพีย
เกิบเพีย
ป้ายบาทนี่ ตั้งไว้อยู่นอกบ่แล้วจังเที่ยวเข้ามาค้นเอา
คือสิได้รถหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
ที่เลย จังไดบ่าวพามีก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีขอบคุญขอบคุณ แม่ เอฟ ซี เนาะที่ฮักแพงบ่าวพามี สุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวียกคือเก่า ฝากให้กำลังใจในเด้อป้าลุงเอ้ยบ่ขอหยังหลาย ขอแต่เบิ่งคลิปให้แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยหาเฮ็ดเวียกก่อนตอนนี้ก็ ห้าโมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง ป้ายายแก้วนี่ตั้งไว้เลยบ่นี่ ตั้งกล้องไว้เลยบ่ ยายแก้วตั้งไว้เลย
อ่าสบายดีเบิดสุขุสุคน ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าแก้วมาคนช่วยยัน น้องภามีก็ได้อยู่สี่ห้าเที่ยวลบไปลบมาได้ช่องช้ำลบหนึ่ง ตอนนี้ก็ค่ำแล้วขอจบคลิปกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ